ไปค่ะ ตามล่าหาร้านกาแฟค่ะ ในวันฝนพรำนะคะ เราขับรถมาที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย มาจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินมานี่ ฝนพรำๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เขามีป้ายบอกชื่อร้านด้วย แล้วก็บอกว่าร้านเปิดนะคะ Geöffnet ไปค่ะ เดินขึ้นบันไดไป ทางเดินเป็นเหมือนเออที่เดินน่ะนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีเขาทำทางเดินไว้สำหรับคนเดิน เดินเล่นเดินออกกำลังกายเยอะค่ะ ไปค่ะ อันนี้คือทางไปร้านกาแฟโอ้ยเดินขึ้นมาไกลพอสมควรนะคะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามบันไดนะคะ มีทางเดินด้วย โอ้ยยังเหนื่อยอยู่เลยค่ะ โน่นเป้าหมายเรา สงสัยอยู่ทางโน้นไกลๆนั่นค่ะ คนก็มานั่งตากฝนนะคะ วันนี้ฝนพรำค่ะ ไปค่ะ โอ้นั่นก็วิวสตุ๊ดการ์ดนะคะ นี่จากที่สูง ในวันที่ฝนพรำค่ะ นี่รอบด้าน ต้นสนสูงสูงเดินมาแล้วนะคะ ไกลพอสมควรค่ะ จากที่รถเราจอดอยู่นะคะ นี่เป้าหมายคือตรงนั้นล่ะค่ะ ร้านกาแฟ สวยนะคะ ไปดูกันค่ะ เหมือนตึกเก่าตึกโบราณนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ มาถึงร้านกาแฟนะคะ นี่เขาเขียนป้ายบอก แขกที่มาทานอาหาร ทานเอ่อเค้กดื่มกาแฟที่นี่นะคะ นี่มีแอลกอฮอล์ให้ล้างมือด้วย เขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะคะ ไม่ให้เดินเข้าไปตรงเคาน์เตอร์ เขาจะเดินมาหาเราเอง ดูภาพวาดสวยค่ะ นะคะ เป็นที่อะไรเก่าแก่สักอย่างหนึ่งอะนะคะ นี่ แล้วก็จะต้องลงชื่อค่ะ ตรงเนี้ยจะต้องลงชื่อแล้วก็โต๊ะที่เราไปนั่งนะคะ นี่คือกติกาในการเข้าไปในร้านกาแฟร้านอาหารที่เมืองสตุ๊ดการ์ดประเทศเยอรมนีนะคะ ปกติตรงเนี้ยนะคะจะเป็นโอลานเบียร์เลยนะคะ เป็น Biergarten ที่ใหญ่มากนะคะ แต่วันนี้วันฝนตกพรำๆนะคะ ก็เลยข้างนอกไม่มีใครนั่ง ก็มีแต่ข้างใน ทางไปห้องน้ำก็ลงไปข้างล่าง คนก็นั่งอยู่รอบนอกนะคะ แต่ด้านนี้ด้านนี้ไม่ให้นั่ง นี่เราสั่งเค้กเอ่อ What is the name of this cake?
Zwetschgenkuchen.
Zwetschgenkuchen
Kuchen, ja.
เอ่อ
It's a kind of Pflaume.
อ๋อ เหมือนกับเอ่อลูกลูกพลัมลูกพรุนน่ะนะคะ And what is this cake?
Himbeer.
Himbeer
Himbeerkuchen.
อ่า Himbeerkuchen ลูกสีแดงๆอ่ะนะคะ
The same what we eat uh, yesterday, no?
และ อ่าอย่าอันนี้ช็อกโกแลตร้อนค่ะ มีกาแฟคาปูชิโน่ Okay, you can taste it.
I take little bit Sahne from you, yeah?
Oh, yeah, you can take more ที่รัก because I don't like too much.
We make half half, yeah?
Yeah. เอ่อวิปครีมนะคะ
Mhm.
Und how is it?
Gut, gut.
Good.
Sehr gut. Hm?
อืม
Sahne ist gut. So, so nice. Here is raining, uh, outside is raining, and here inside is dry. Not warm.
ฝนตกนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ของร้าน TEEHAUS ค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ไม่มีคนนั่งข้างนอกเลย บรรยากาศดีมาก อากาศดีร่มรื่นค่ะ TEEHAUS ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ